เอาอะไรมาดีใน เจ็ด วันได้จริงเหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะสำหรับคลิปวันนี้มีความพิเศษแล้วก็มีความตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าลุ้นจริงๆกับผลลัพธ์ในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำการกินคอลลาเจนค่ะ แต่มันจะไม่ปกติทุกคน ถามว่าไม่ปกติยังไงเนื่องจากปกติอะเวลาเราจะกินคอลลาเจนให้ผลลัพธ์ที่มันชัดเจน สามารถแบบรู้สึกดงรู้สึกได้เนี่ยมันต้อง take time มากพอสมควรค่ะ แต่รอบนี้เราจะกินคอลลาเจนเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น แล้วเราจะมาดูผลกันค่ะว่าผลลัพธ์หลังจากกิน เจ็ด วันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ผลลัพธ์มันไม่ธรรมดาทุกคนจะมางงว่า เจ็ด วันมันจะมาเห็นผลลัพธ์หรือมาตรวจทรงตรวจสอบได้เห็นความแบบเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นได้ยังไง ได้สิคะ เพราะเราจะพาทุกคนไปตรวจผิวด้วยกันค่ะ จะเป็นการตรวจผิวที่มีการควบคุมทุกอย่างแบบถูกต้องโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะด็อกเตอร์เป็นคนควบคุมเองเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าช่วงเวลาที่เราไปตรวจผิวของเราทั้งก่อน แล้วก็หลังกิน เจ็ด วันจริงจังเนี่ยจะได้ผลลัพธ์จากห้องแลบเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กด subscribe ไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนค่ะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วพร้อมแล้ว แล้วก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในปฏิห้องแลบห้องปฏิบัติการนะนะคะ เพื่อที่จะทดสอบผิววัดผิว อย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้จะเป็นเครื่องมือนะคะ ตัวหัววัดอันนี้ก็จะเป็นหัววัดความชุ่มชื้นค่ะ หัววัดที่สองอันนี้ก็จะเป็นหัววัดของการวัดการสูญเสียของน้ำบนใบหน้า ส่วนหัววัดอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนยางปั๊มลมที่เอาไว้วัดความยืดหยุ่น ส่วนอันนี้เขาจะเป็นหัวโพรบอัลตราซาวด์นะคะ ก็คือจะสามารถวัดความแน่นผิวก็คือลึกลงไปในชั้นผิวได้ก็คือจะเห็นว่าผิวเราเนี่ยมีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหน
นั่งพักหน้านะคะ ไปล้างหน้ามาแล้วเรียบร้อย เขาจะกำหนดอย่างเลยว่าเราจะต้องใช้อะไร ยี่ห้อไหนล้างหน้ามาตอนถึงเลย แล้วก็เข้ามานั่งพักนะคะ ควบคุมตัวแปรทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเพื่อผลลัพธ์มันจะได้ชัดแล้วก็ตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้คือนั่งรอค่ะ ให้ผิวมันแบบคงที่มากขึ้นใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบนาที
เราต้อง mark จุดไว้เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้ากลับมาวัดอะค่ะ เราจะวัดที่เดิม จะขออนุญาตเอาปากกา liner ขีดหน้า
Liner
นิดนึงนะคะ
liner liner
อันตราซาวด์ เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกนะคะ เป็นการวัดค่าความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ค่าที่สองอันนี้เป็นค่า ที อี ดับเบิลยู แอล ก็คือวัดการระเหยของน้ำบนใบหน้า เดี๋ยวอยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีแรงดึงเนาะเบาๆสามที แล้วก็มันก็จะวัดออกมาเป็นค่าความยืดหยุ่นนะคะ
มันเหมือนแบบอะไรดูด ดูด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 หน้าอยู่ตืดตืดตืด
ก็คือยิงคลื่นเสียงเข้าไป แล้วก็วัดความหนาแน่นผิวใต้ชั้นผิวก็มันก็จะบอกเราได้อยู่ว่าเราเรามีความแข็งแรงของผิวเนี้ยมากน้อยแค่ไหนอัลตราซาวด์เมื่อกี้ที่วัดไปนะคะ
จะให้ทาเจล นิดนึงนะ เดี๋ยว
อัลตราซาวด์อันนี้ก็คือเขาดูความแน่นผิว ลักษณะการดูก็คือให้มองว่าอันเนี้ยเป็นชั้นผิวหนังของเรา แล้วก็มองลึกลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่เขาเรียกว่า skin barrier ก็คือพวกผนังชั้นผิวที่ปกป้องการสูญเสียน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของพวกคอลลาเจนทั้งหลาย มันก็เลยจะบอกได้ว่าเออส่วนของตรงเนี้ยค่ะ ถ้ามันมีความหนาแน่นตรงบริเวณสีดำๆมันคือพวกไขมันเลือดน้ำเนาะที่มันจะเหมือนกับถ้ามันแทรกอยู่เยอะๆมันก็พร้อมที่จะระเหยออกมาได้เยอะ เพราะฉะนั้นอ่ะการทานคอลลาเจนเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังผลว่ามันจะไปเพิ่มไอ้ส่วนเขียวๆเหลืองๆแดงๆตรงเนี้ยที่มีความเข้มเยอะให้มันแบบแพ็คแน่นติดกัน
วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้วนะคะ ที่เราจะมาตรวจผิวกันค่ะทุกคนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรากิน ZEAVITA ครบ เจ็ด วันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันคือด้วยความองค์รวมอะไรพวกนี้คือเมย์ก็สามารถแบบอธิบายได้แล้วแหละว่าหลังจากกินไป เจ็ด วันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างจากการที่เราเก็บผลมาตลอดสังเกตผิวตัวเองมาตลอดรวมถึงให้คนรอบข้างคอยสังเกตด้วย แต่มันจะไปชัดเจนได้ยังไงคะถ้าไม่ได้ผลแลบมาดูด้วยใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเอาผลมาให้ดูแบบปังๆไปเลยว่าแบบเน้นๆเลยว่าอันไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าค่ะณตอนนี้ก็คือมีการล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ควบคุมตัวแปรทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มานั่งรออยู่ในห้องเหมือนเดิมเดี๋ยวพอครบเวลานะคะครบกำหนดเดี๋ยวเราก็จะทำการตรวจผิวทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งที่มีการแปะหน้าเอาไว้ mark ตำแหน่ง mark จุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยมากที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ตรงมากที่สุดนั่นเองค่ะ
เมื่อกี้ทุกคนไปดูมาแล้วใช่ไหมคะว่าช่วงเวลาที่เราตรวจผิวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผลเนี่ยก็คือเห็นชัดจัดเต็มกันไปเลยว่าก่อนและหลังเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่เราจะมาดูผิวจริงของเรากันบ้างแบบซูมชัดจัดเต็มสไตล์เมเนซ่าแบบ real ๆไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าผิวหลังจากที่เรากินคอลลาเจนซีวิต้าไป เจ็ด วันแล้วเนี่ยผิวเป็นยังไงบ้างแบบชัดๆค่ะ และนี่ก็คือผิวของเมย์ณปัจจุบันหลังจากที่ทานคอลลาเจนไปครบ เจ็ด วันค่ะ เอาให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆ จับได้เลยว่าแบบเนี่ยผิวดีผิวที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้ ผิวมันมีความชุ่มชื้น มีความลื่นเล่นแสงเล่นเงาได้ดีดู glow ดูใสดูแบบกู้ผิวใสจากชั้นในผิวได้จริงๆ มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้บอกเลยว่าซีวิต้าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนคอลลาเจนตัวอื่นๆ ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ เพราะซีวิต้าตัวนี้ค่ะ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เข้มข้นกว่าถึง เจ็ดสิบ เท่า ซึ่งด้วยความเป็นไดเปปไทด์อะทุกคนโมเลกุลมันก็เลยมีความเล็กแบบเล็กสุดๆทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้ง่ายกว่าคอลลาเจนไตรเปปไทด์ทั่วๆไปตามท้องตลาดค่ะ กินร้อยได้ร้อยเต็มเลยทีเดียว แถมทางซีวิต้านะคะเขาจะมีทีมนักวิทยาศาสตร์ของเขาเองเลยค่ะ ที่ทำการวิจัยมาแล้วโดยเฉพาะเลย ว่าซีวิต้าตัวนี้สามารถดูดซึมได้ลึกถึงผิวชั้นใน เอาจริงๆนะ ทุกคนสังเกตไหมเมย์ไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเลยนะ ที่เป็นคอลลาเจนแล้วมีพรีไบโอติกอยู่ด้วย นี่เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวเลยที่เมย์เคยเห็นมาที่มีพรีไบโอติกผสมอยู่ในคอลลาเจน เพราะว่าปกติอะเมย์ก็จะได้ยินว่าคอลลาเจนเนี่ยเออมันก็จะช่วยทำให้ผิวเราดี หรือมากหน่อยก็อาจจะช่วยเรื่องของข้อต่อต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่เจ้าเนี้ยเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยที่มีพรีไบโอติกผสมอยู่ในซีวิต้าคอลลาเจน ซึ่งพรีไบโอติกค่ะจะช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราเนี่ยทำให้ขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ลำไส้สะอาด พร้อมดูดซึมสารอาหารต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยที่เขาสามารถนำคอลลาเจนไดเปปไทด์และกลูตาไทโอนค่ะ ที่ช่วยในการยับยั้งการสร้างเม็ดสี สามารถซึมเข้าลึกช่วยทำให้ผิวเราอ่ะสุขภาพดีอย่างเต็มประสิทธิภาพจากภายในสู่ภายนอก แตกต่างจากที่เคยเห็นตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ซึ่งวิธีการกินของเมย์นะคะ เมย์ก็จะชงครั้งละสองซองค่ะทุกคน ซึ่งเมย์ก็จะกินเป็นประจำทุกวันตอนเช้านะคะ ตอนที่ท้องว่างๆค่ะทุกคน คือไม่ว่าจะรีบไปไหนก็แล้วแต่เมย์ก็จะกินซีวิต้าสองซองก่อนเสมอนะคะ ชงดื่มกับน้ำเปล่าทานได้แบบง่ายๆเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น day one นะคะ ที่เราจะมาลองกินซีวิต้ากัน เป็นซองๆเล็กๆแบบนี้ มันพกพาได้ทุกคน หอมมาก อร่อยมาก กินง่ายมาก วันนี้ก็เป็น day two นะคะ เช้าเพิ่งตื่นมาก็คือจะมากินซีวิต้ากันเลยนะคะ สองซองตอนเช้าตอนช่วงที่เราท้องว่างนั่นเอง วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ เราก็จะมากินตัวนี้เหมือนเดิม เมย์ไปที่วัตสันมาก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ พอลองแล้วตัวเนี้ยคือเมย์กินได้ กินได้แบบจริงๆอ่ะทุกคน คือตอนแรกเมย์ค่อนข้างกังวลเรื่องของแบบความคาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่คาวเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าลองอีกสูตรหนึ่งด้วยที่มันมีพรีโบเหมือนกัน เช้าวันนี้นะคะเมย์กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ จะต้องรีบไปงานแต่งนะคะ ทุกคนก็อีกสองซองนะคะ ตอนท้องว่างนะทุกคน เช้าวันนี้ก็อีกสองซองนะคะ ทุกคน ไปค่ะวันนี้ก็อีกสองซองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่เราจะกินซีวิต้าค่ะปะอีกสองซองเหมือนเดิมนะคะซีวิต้านะคะทุกคน สดชื่นมาก
จากที่เมย์กินมาติดต่อกัน เจ็ด วันนะคะ แล้วก็กินวันละสองซองแบบนี้ทุกคน จากเมื่อก่อนอะเมย์บอกเลยว่าเมย์รู้สึกว่าผิวตัวเองอะมันเป็นช่วงที่ผิวค่อนข้างแย่อะแต่งหน้าไม่ค่อยติด แล้วมันมีความหมองแบบหมองผิวมันโทรมอะทุกคน แล้วแต่งหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ทนระหว่างวัน มันจะมีความหลุดลอกแบบง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเป็นคราบบ่อยมากด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจากที่เมย์มองเห็นด้วยตาหลังจากที่กินมาได้เจ็ดวันนะ เมย์บอกเลยว่าเมย์รู้สึกว่าผิวของเมย์มีความดีมากยิ่งขึ้นนะทุกคน เอา base ง่ายๆ วัดกันง่ายๆ คือหลังจากกินได้เจ็ดวันเนี่ย ช่วงวันที่หกวันที่เจ็ดเมย์แต่งหน้าเมย์รู้สึกแล้วว่าผิวอ่ะมันแต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้น เมย์ไม่จำเป็นจะต้องบำรุงเยอะอะก่อนที่จะต้องแต่งหน้า แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ cushion แบบฉ่ำเพื่อให้มันติดผิว แต่สามารถใช้ cushion ที่ชอบใช้ควบคุมความมันอะไรเงี้ยตามปกติได้เลย แล้วมันก็เกาะอยู่กับผิวจริงๆ เหมือนกับสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้ว ตอนสุขภาพผิวยังดีๆอยู่ รวมถึงการติดทนระหว่างวันมันก็มีความดีมากยิ่งขึ้น มันเกาะเครื่องสำอางมันเกาะผิวดีมากยิ่งขึ้น คราบมันไม่มีแล้ว ตัวผิวหน้าสดของเมย์เองเนี่ยเมย์รู้สึกว่ามันมีความดูฉ่ำมากขึ้นด้วย มันมีความใส มันมีความเล่นแสงมากยิ่งขึ้น มันดูแบบมีความนุ่มฟูอ่ะทุกคน จริงๆมันไม่ใช่แค่หน้านะ แต่มันทั้งตัวทุกคน ผิวมันมีความนุ่ม แบบจับสิ มาจับผิวฉันสิ มันมีความนุ่มจริง คืออยากให้หยิกแก้มพูดเลยว่า ตอนนี้ผิวดีจริง ๆ ผิวมันโอเคมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนจริง ๆ ค่ะ มันไม่โทรมแล้ว รวมถึงเรื่องนึงที่ต้องพูดเลย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นและประทับใจนั่นก็คือเรื่องของการขับถ่ายจากพรีไบโอติกที่มีอยู่ในซีวิต้าคอลลาเจนทุกคน อันนี้พูดเลยว่าเมย์กลายเป็นคนขับถ่ายเป็นปกติแล้ว อันนี้ต้องปรบมือค่ะ พูดเลยเพราะปกติเป็นคนถ่ายยาก ถ่ายยากมากจริงๆ แบบพูดแล้วเขิน เพราะว่าไม่รู้เพื่อนๆจะเคยได้ยินไหม แต่ถ้าเกิดใครไปเคย search ในพันทิปน่าจะเห็นแหละว่าจริงๆเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนแบบบนโลกคนนี้คนเดียวที่เป็นแบบนี้นะ บอกไว้ก่อน คือเมย์เคย peak ขนาดที่ว่าเมย์เป็นคนขับถ่ายลำไส้แปรปรวนอะทุกคนเคยไม่ถ่ายยาวนานสุด สิบสี่ วัน แล้วบทจะถ่ายมันจะถ่ายแบบเหมือนท้องร่วงอะถ่ายไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่งงมาก สมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่หลังจากที่กินมา เจ็ด วัน เมย์ขับถ่ายเป็นปกติทุกคน เมย์ไม่เคยท้องผูกอีกเลย คือเมย์ถ่ายทุกวันจริงๆ เช้ามาถ่ายเช้ามาถ่ายเช้ามาถ่าย สบายท้องมาก ไม่ต้องมานั่งแบบทรมงทรมานในการนั่งถ่ายแบบปวดตรงปวดท้องอะไรด้วย ซึ่งอันเนี้ยพรีไบโอติกมันทำให้เราขับถ่ายได้อย่างเป็นปกติดีมากยิ่งขึ้น เป็น routine มากยิ่งขึ้น แต่ไม่ส่งผลทำให้ปวดท้องบิดในช่วงเวลาที่เราแบบต้องการจะถ่ายท้องนะทุกคนไม่เป็นนะคะ ซึ่งมันดีมากและเนี่ยเป็นการดื่มไปแค่ เจ็ด วันนะทุกคน แค่ เจ็ด วันเท่านั้นน่ะพูดเลยว่าถือว่าซีเวต้าดีต่อไส้ได้ต่อผิวกู้ผิวใสจากชั้นในผิวได้จริง ๆ ค่ะ แล้วบอกเลยว่านี้เป็นคอลลาเจนที่อร่อยมาก ไม่คาวเลยทุกคนกินง่ายมาก มีความหอมองุ่นแบบหอมมากจริง ๆ แค่เทซองก็คือหอมแล้ว ยังไม่ทันต้องเติมน้ำชงดื่มเลยด้วยซ้ำหอมแบบฟุ้งจริง ๆ รวมถึงตัวนี้ซีวิต้าไม่มีน้ำตาลนะคะ ทุกคนกินทุกวันได้ความฉ่ำ glow ออร่าพุ่งมาไวแน่นอนค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจค่ะอยากลองกินตัวซีวิต้าเหมือนกันบ้างนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านวัตสันค่ะ หรือใครสะดวกไปช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada ใน Official Account ของ ZEAVITA เลยค่ะ ซึ่งจะได้ของแท้ของดีของถูกนะคะ ทุกคนแบบส่งตรงไปถึงบ้านส่งตรงถึงมือทุกคนเลยค่ะ บอกเลยว่าสั่งไปเลยกินแบบเต็มๆไปเลยเป็นเดือนๆทุกคนสั่งเผื่อไปได้เลย มันดีจริงๆหรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเอ้ยยังไม่แน่ใจจะซื้อเป็นกล่องเลยดีหรือเปล่าขอลองทานเป็นซองๆก่อนได้ไหมแบบไม่แน่ใจจริงๆว่าไม่มีน้ำตาลไม่คาวแบบหอมองุ่นจริงๆไหม สามารถไปหาซื้อแบบซองแบบนี้นะคะ ได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อนะคะไว้ให้ทุกคนใน description box รวมถึงในช่องคอมเมนต์ค่ะ สามารถไปกดสั่งซื้อตามกันได้เลยแบบง่ายๆค่ะ แต่ต้องบอกกันเลยนะคะว่าส่วนตัวของเมย์เนี่ยเดินไปซื้อเพิ่มมาแล้วนะคะ ในวัตสันทุกคนเมย์บอกเลยว่าเมย์มีสองกล่องแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับสูตรที่เป็นพรีไบโอติกแล้วก็กลูตาไทโอนบอกเลยว่ามันดีจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่วนตัวพอได้ไปลองตรวจผิวจากห้องแลบของเขาเองจริงๆแล้วเนี่ยประทับใจมากๆจริงๆเพราะเห็นชัดว่าแบรนด์นี้เขามีนักวิทยาศาสตร์ควบคุมวิจัยและดูแลผลิตภัณฑ์จริงๆและตอนที่เมย์ไปตรวจผิวเองเนี่ยมันเป็นผลแลบจริงๆทุกคนเขาควบคุมทุกอย่างเองจริงๆโดยที่ให้มีตัวแปรน้อยที่สุดแล้วเอาผลลัพธ์มาให้เราเห็นแบบปังๆเทียบกันช็อตต่อช็อตแล้วนั่งอธิบายให้เมย์ฟังเลยเมย์ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองซีวิต้าจริงๆค่ะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้เมย์ทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะมารออ่านแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำการทดสอบหรือทดลองอะไรต่อไปนั่นเองค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ